เดี๋ยวพี่จอยพี่อิ่ม
มาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะ
พี่อิ่มจอยยัง
ขออนุญาตเช็ดกล้อง
มันเอ่อดึงยังไงอะคะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะค่ะแป๊บนึงนะคะ
เบียร์ดึงพี่หยิมมาหน่อย เอาให้ดึงพี่หยิมไม่ใช่กดฟิลเตอร์นะคะพี่ตา
เอาเลือกฟิลเตอร์อยู่ พี่ยังต้องกด request ขออนุญาต
เฮ้ยอย่ามาอาโจก็ยัง
ทำไงอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ
เสียงเสียง แมนค่ะ เสียงไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าตอนนี้พี่อิ่มยังเข้ามาไม่ได้
คุณที คุณทีหลงอยู่ไหน
พี่พี่เบียร์อาจจะฟิลเตอร์รุนแรงไปนิดนึงนะครับ
เติมเน็ตเติมเน็ตเก้าบาทได้ทันที
เน็ตเก้าบาท คือเดี๋ยวนี้เขาเติมเน็ตเก้าบาทจริงๆเหรอหรือน้องๆพูดแบบแกง
แต่ว่าที่บ้านเหมือนห้าบาทเลยค่ะตอนนี้เพราะว่า ใครอยู่ลาดกระบังช่วยตามหาธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะตอนนี้ พี่ พี่ พี่หาทางเข้าไลฟ์ไม่ได้ ทุกคนคะเรายืนเวลา
เดี๋ยว เราหยุดทำไม่